สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำมันหิมะกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราใช้เป็นมันนะคะ แทนเผือกนะคะ บางที่นะคะก็จะเรียกว่า มันตีนช้างนะคะ หรือว่ามันเลือด มันเลือดนก มันมือเสือนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ แต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่บ้านที่โคราชนะคะ เรียกว่ามันเลือดนะคะ วันนี้เราจะนำมันนะคะ มาทำเป็นมันหิมะนะคะ แทนเผือกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกนะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาหั่นมันกันค่ะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็แช่ไปในน้ำเกลือเลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำเกลือออกสัก หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน นำมันลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้สุกดีเลยนะคะ ทอดให้ได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะ กรอบๆนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ทอดต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำส่วนของน้ำตาลเคลือบกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใครทานหวานนะคะ เพิ่มได้นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะคะ ให้มีลักษณะข้นนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลเคลือบก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ จากนั้นเราก็คนนะคะ นำมันที่เราทอดไว้ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ รอจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มันหิมะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะคล้ายๆกับเผือกเลยนะคะ พอเคี้ยวไปเนี่ย ก็จะมีรสชาติของมันเลือดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ